พี่ว่าทำเลตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปหาข้อมูลไหมโอเคป่ะ
อ่า โอเคปะ
สวัสดีค่ะ ปลาสร้อย Pattaya PRO ค่ะ วันนี้ปลาสร้อยมีข่าวดีมาฝากทุกๆคนนะคะ เพื่อเตรียมตัวพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโครงการสุดหรู ใหม่ล่าสุดระดับ High End ที่เรียกได้ว่าเป็น Ultra Luxury ติด Top ไฟว์คอนโดที่เป็น Resident ของเมืองพัทยา และเป็น Masterpiece ของพัทยาด้วยค่ะ กับโครงการที่จะทำให้เมืองพัทยาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ไปพบกับซูซี่และพี่มดได้เลยค่ะ
อ่ะหนูไปสืบมาแล้วพี่มดหนูได้ข้อมูลมาแบบเด็ดมาก
อืม อืม
พี่ได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
ของพี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เด็ดมากเช่นกันโครงการนี้น่าสนใจมากซูซี่
อ่ะงั้นพี่เล่าหนูฟังก่อน
ข้อแรกเลยนะคุณผู้ชมที่เราได้ข้อมูลมานะคะ
อ่ะ ค่ะ
ตึกนี้ค่ะจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในพัทยาค่ะ
ว้าว
ห้าสิบหก ชั้นซูซี่
สูงจริง
ถูกค่ะ แล้วก็ความสูงของตึกนะคะ สูงถึง สองร้อยสามสิบเก้า เมตรค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้สุดสุดสูงจริงค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ นอกจากตึกที่สูงที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้อ สอง ค่ะ ตัวโครงการเนี่ยเจ้าของโครงการเขาวางคอนเซปต์ไว้เป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็น
อ่า
Ultra Luxury หรือว่าเป็น Super Luxury เลยนะคะ
อันนี้คือฟังแล้วมันยังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะพี่มด
<laughs> จริงๆ เจ้าของโครงการค่ะเขายกระดับคอนเซปต์เขาคือเขายกระดับตึกเนี้ยมาเป็นตึกที่เหมือนกับเป็น
อืม ค่ะ
new level ของตึกคอนโดในพัทยาเลยนะ
ค่ะ
ให้คุ้มค่ากับตัวที่ดินโครงการ
อื
นะแล้วก็
ม
พี่เข้าใจว่าหลังจากที่โครงการสร้างเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ตึกนี้จะถือว่าเป็นตัวตึกที่ถือว่า top อาจจะติด top สามหรือ top ห้าในพัทยาเลยค่ะซูซี่
โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้เริ่มเด็ดแล้วอันนี้เริ่มเด็ดแล้ว
<laughs> จริงๆ พี่จะบอกว่าพี่ขายคอนโดมา แปด ปีนะคะ
อ่ะฮะ
ยังไม่เคยเห็น developer ไหนที่สร้างตึกในทำเลนี้เลยนะ
อืมแต่ที่หนูได้ยินมาคือเด็ดกว่านั้นก็คือความพิเศษของ
อืม ค่ะ
Developer นี้นะคะคุณผู้ชมเขาไม่ได้สร้างแค่คอนโดนะคะแต่เขาจะพัฒนาที่ดินแถวๆเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ให้เป็น shopping mall ด้วยค่ะพี่มดก็คือซึ่งจริงๆอ่ะตัวโครงการเนี้ย
อืม ค่ะ
สร้างอ่ะเดินไปห้างอ่ะแค่สามก้าวเอาตรงๆแค่
ใกล้มาก
ใกล้มากแต่จะสร้างเพิ่มขึ้นอีกค่ะพี่มด
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวที่ดินโครงการเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นฟรีโฮด้วยนะเดี๋ยวพี่มดอธิบายต่อเลย
อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะซูซี่ที่พี่ทราบมานะเขาบอกว่าจุดเนี้ยเป็นจุด
ค่ะ
ซี บี ดี หรือว่าเป็นจุดไข่แดงของตัวพัทยาเลยนะ
อืม มันคืออะไรไข่แดง
จริงๆแล้วอ่ะพี่ให้คอนเซปต์ง่ายๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อโครงการนี้นะซูซี่
อืม ค่ะ
ใช้ชีวิตติดห้างค่ะ
ติดหรูไปอีก
ใช่ใช่อย่างที่ซูซี่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
จากตัวโครงการเนี่ยไปที่ห้าง Terminal ถือว่าใกล้มากๆแล้วเนาะ
ใกล้มากแค่ร้อยห้าสิบเมตร
ใช่ใช่ถ้าเป็นโครงการอื่นเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องขับรถไปร้านอาหาร
อืม ฝ่าดงรถติดไปเลย
ที่เนี่ย สามารถเดินไปได้เลยนะคะฉะนั้นจากตัวโครงการเดินลงมาก่อนจะไปถึงห้าง
ค่ะอือหือ
Terminal
ค่ะ
ยังมี retail shop นะคะที่สามารถเดินผ่านไป
โอ้โห
มีร้านต่างๆให้ลูกค้าสามารถใช้ชีวิตตรงนั้นได้ด้วยแล้วก็ถ้าสะดวกก็เดินไปห้าง Terminal ได้เลยไม่ต้องใช้รถเลยค่ะพี่มั่นใจเลยว่าโซนนี้ไม่มีคู่แข่งของคอนโดเลยนะเพราะว่า
อ่ะ ใช่ไหม
บริเวณโดยรอบค่ะถ้าเราทราบดีตรงนี้จะเป็นเอ่อเป็น leasehold หมดเลยเนาะจะไม่มีที่ดิน freehold เลยซูซี่
Leasehold คืออะไรพี่มด มันคืออะไร
leasehold คือหมายถึงว่าเจ้าของที่ดินโซนนี้ค่ะเขาไม่มีที่ดินสำหรับขายเลยซูซี่
อืม เอาแล้วที่ได้มานี่คือยังไง
อันนี้คือต้องต้องต้องบอกว่าเจ้าของโครงการเนี่ยเขากระซิบมาว่าเขาต้องจีบถึงสี่ถึงห้าปีเลยนะ
ค่ะ จีบ โอ้ โห ยาวนานขนลุก
<laughs> ใช่คือคือมีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะต้องถูกต้องและถูกใจด้วยถึงจะได้ที่ดินตรงนี้มาค่ะแล้วก็เจ้าของโครงการเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าหมดโครงการนี้แล้วซึ่งจริงโครงการมีแค่เท่าไหร่นะห้าร้อยกว่าห้อง
ไม่ได้ ต้องถูกใจค่ะ ใช่ ห้าร้อยกว่าห้องใช่ค่ะ โครงการนี้มีแค่แบบยูนิตน้อยเอง
ใช่ค่ะ
แล้วชั้นสูง
ใช่
ห้าสิบหก ชั้น ถ้าเทียบก็คือแบบไม่ได้เยอะเนาะต่อชั้นอืม
ถูกต้องใช่ใช่เจ้าของโครงการเขาก็ซิบบอกมาเลยค่ะบอกว่าเนื่องจากที่ดินแต่ละผืนโซนเนี้ยหายากมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าหมดโครงการนี้แล้วซึ่งมีห้าร้อยกว่าห้องแค่นั้นเองนะคะ
ไม่มีโอกาสขึ้นแล้ว
ยังไม่ทราบเลยว่าต้องรออีกกี่สิบปี
ที่พี่มดพูดเนี่ยขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่า ผืนดินที่ดินตรงเนี้ยไม่มีคอนโดขึ้นอยู่เลย เพราะว่ารอบๆจะมีแต่ห้าง จะมีแต่โรงแรมนะคะ
ใช่
ที่ดังๆเลยก็จะมีโรงแรม Space ใช่ไหมพี่มด
Space นะคะ Grand Center Point นะคะ
เออ
คืนหนึ่งเท่าไหร่ซูซี่
สี่ห้าพันเลยอ่ะพี่มด
สี่ห้าพันคิดดูแล้วคิดดูเราเช่าคอนโดเป็นรายเดือน่เช่าง่ายๆเลยไม่มีคู่แข่งจริงๆสำหรับตัวคอนโดนะคะเอ่อเราคิดว่าที่ดินแบบนี้หายากมากๆแทบจะไม่มีแล้วเนาะ
เออ ใช ค่ะ ใช
ถ้าเราถ้าคนพัทยาจะทราบดีค่ะที่ดินหายากมาก
่ ทางโครงการเนี่ยมีบริการปล่อยเช่าให้ด้วยใช่ไหม
อืม ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่า มีทั้งปล่อยเช่าให้แล้วก็มีขายให้ในอนาในอนาคตใช่ไหมคะพี่มด
ถูกต้องเนื่องจากเจ้าของโครงการเขามั่นใจในส่วนของการเช่ามากใช่ไหม
อือหือ เดี๋ยวทำเลที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวตามพี่ก้อยไปเลยนะคะ เพราะว่าพี่ก้อยแกเป็นเจ้าแม่ขาเลาะตามไปเลยจ้า
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้อยได้มีโอกาสมาพบลูกค้านะคะ บนชั้น สามสิบสอง ที่นี่ค่ะ โรงแรม Space นะคะ เป็นร้านอาหารค่อนข้างจะสวยและ luxury เลยทีเดียวค่ะ สังเกตวิวข้างๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นวิวทะเลสวยมาก และตรงข้ามฝั่งตรงนี้ค่ะ เป็นทำเลที่ค่อนข้างจะดีมากเลย เห็น Terminal Twenty One ตรงนั้นไหมคะ อันนั้นเป็นห้างใหญ่ใจกลาง ถือว่าเป็นโซนที่มีความสะดวกสบายและ luxury ที่สุดในโซนนี้เลยค่ะ นอกจากจะมีห้างชื่อดังนะคะ Terminal Twenty One ตรงข้ามนี้แล้วนะคะ ยังมีร้านกาแฟ ขึ้นชื่อที่ชื่อว่าลาบาเกสนะคะลูกลูกค้าทุกท่านรู้จักดี และตรงข้ามกับลาบาเกสค่ะ ไม่ไกลกันเลยค่ะ แค่ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็น retail shop นะคะ มาเปิดใหม่ค่ะ ชื่อว่า Again นะคะ จะมีร้านอาหารดังๆ จากกรุงเทพมากมายค่ะ มาเปิดที่นี่ รวมถึงจะมีบาร์และ coffee shop รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ ที่ทันสมัยและล้ำหน้าที่สุด บริเวณแห่งนี้นะคะ จะเป็นโซน area ที่ค่อนข้างจะ luxury สำหรับกลุ่มลูกค้าเลยทีเดียวค่ะ โชคดีมากค่ะ ที่ก้อยหลังจากที่พบกับลูกค้าแล้ว ลูกค้าสนใจสอบถามก้อยว่าในโซนพื้นที่ area แห่งนี้ จะเป็นไปได้ไหมที่จะมี property หรือว่าเขาเรียกว่า resident นะคะ private resident ให้กับลูกคุณลูกค้าสามารถจับจองได้ ตอนแรกก้อยก็ปฏิเสธลูกค้าไปแล้วค่ะว่าโซนนี้เป็นเรื่องยากมาก เพราะส่วนมากก็จะเป็น leasehold เพราะสังเกตพื้นที่รอบๆ ก็คือจะเป็นโรงแรมชื่อดังทั้งหมดเลย แต่วันนี้ค่ะ คุณลูกค้ามีโอกาสดีก็ได้มีโอกาสแจ้งข่าวดีคุณลูกค้าว่าอีกไม่นานจะมีคอนโดที่เรียกว่า Ultra Super Luxury Condo ค่ะเกิดขึ้นนะคะ ตรงข้างหน้าโรงแรม Space นี่เองค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ เป็นโอกาสดีมากเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาในแง่ของการลงทุนค่ะ โซนนี้นะคะเหมาะสำหรับการลงทุนอย่างมากค่ะ เพราะมีแค่จุดเดียวที่คุณลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของคอนโดหรือว่า private residence ที่มีความ Luxury ของคุณลูกค้าได้ค่ะ ตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าครอบครัว คุณลูกค้าที่สำหรับมาประชุมสัมมนานะคะ ที่นี่ค่ะเป็นโซน area เดียวที่คุณสามารถ เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงตัว background ของ Developer ครับผม ตัว Developer เนี่ยเป็นคนพื้นที่ในพัทยานะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาพอสมควร ซึ่งโดยเริ่มจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทางด้านโรงแรมก่อนนะครับ ซึ่งภายในเครือเนี่ยมีโรงแรมที่เสร็จแล้วประมาณ สาม ที่ ได้แก่ไซมิทโฮเทลพัทยา ทีโฮเทลพัทยา แล้วก็ เอ็กซ์ คิว Hotel พัทยาครับ และอีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่กำลังก่อสร้างและคาดว่าจะเสร็จสิ้นปลายปลายปีหน้านะครับ ก็จะได้ chain ใหญ่อย่าง Hilton Garden Inn เข้ามาบริหารโรงแรมนะครับ ซึ่งกว่าจะได้ chain ใหญ่ระดับโลกขนาดนี้นะครับ ต้องได้รับการตรวจสอบ background จากตัว chain โรงแรมก่อนนะครับ และก็คอนโดที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างเช่น Once พัทยานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง Mixed Use Project ของทาง Developer เจ้านี้ด้วยครับผม และยังมีธุรกิจอื่นๆ อีกนะครับ อย่างเช่น ร้านอาหารหรือก็ร้านทองนะครับ ซึ่งถือว่า Developer เจ้านี้นะครับมีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจที่หลากหลายนะครับ รวมไปถึง connection ที่แน่นหนากับคนในพื้นที่ทำให้ได้แปลงที่ดินผืนนี้มาพัฒนาโครงการใหม่ในอนาคตครับผม อย่างโครงการแรกนะครับ Once พัทยานะครับถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้ยอดขายกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ Once พัทยานะครับเอ่อ เสร็จสิ้นภายในช่วงโควิดนะครับ ซึ่งน้อยโครงการมากนะครับที่จะ ทำโครงการให้เสร็จสิ้นภายในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ และลูกค้านะครับที่ซื้อไปตอน Pre-sale นะครับก็ถือว่าทำกำไรในช่วงขายต่อได้นะครับ และสำหรับใครที่ปล่อยเช่านะครับก็ถือว่าค่าเช่าเนี่ยต่อเดือนเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยอยู่ทำเลใจกลางเมืองพัทยานะครับสำหรับโครงการใหม่นะครับที่เราพูดถึงไปนะครับจะเปิดรอบการขายครั้งแรกนะครับ วี วี ไอ พี Pre-sale นะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับจะเปิดรอบการขายครั้งแรก วี วี ไอ พี Pre-sale นะครับซึ่งเป็นราคาเริ่มแรกของโครงการนะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับผมกับปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่ทุกคนจะต้องพูดถึงกับโครงการแห่งนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของเมืองพัทยาไปอย่างแน่นอนเลยนะครับสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับและโปรโมชั่นก่อนใครรวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมของโครงการแห่งนี้นะครับติดต่อทีมงาน Pattaya PRO ได้เลยครับ